มันไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยนั้น ล่มลงนะ
ช่วงนี้มีการปล่อยข่าวว่าหรือว่าดราม่าว่า พรรคเพื่อไทยจะไปไม่รอดจะยุบสภารัฐบาลจะล่มเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะแตกกัน ผมฟังแล้วก็ไม่เชื่อหรอกครับแต่ก็อยากจะให้ฟังทัศนคติหรือว่ามุมมองจากกูรูทางการเมืองวันชัยสอนศิริพูดเรื่องนี้ก่อนแล้วตอนท้ายผมจะตั้งข้อสังเกตหรือว่าให้ข้อคิดเห็นผม ที่วางไว้ว่าที่ผมเชื่อว่ารัฐบาลจะไม่ล่มเพื่อไทยจะไม่ยุบสภานั้นด้วยเหตุผลอะไรอยากให้ฟังสววันชัยก่อนครับ
มันไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยนั้น ล่มลงนะฮะเพราะยังไงยังไงเชื่อว่าทุกคนยังตะเกาะยังต้องเกาะกันเป็นรัฐบาลตลอดไป ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้ พิจารณาแล้วว่ายังไงยังไงเนี่ยกระชับอำนาจได้เต็มที่เต็มกำลัง จึงกล้าพูดกล้าแสดงออกมาในลักษณะอย่างนี้ และที่สำคัญที่สุดนั้นนายกอุ๊งอิ๊งนั้นก็คือนายกทักษิณ นายกทักษิณก็คือนายกอุ๊งอิ๊ง เราจะไปปฏิเสธว่าเป็นคนละคนเนี่ยไม่ได้แล้วยิ่งเป็นลูกเนี่ยผมว่ายิ่งกว่า ตัวพ่อซะอีก เพราะฉะนั้นตัวพ่อเองนี่คงคงอดไม่ได้หรอกที่จะร่วมกันบริหารจัดการเนี่ยทั้งภายในภายนอกให้มันเกิดความเรียบร้อย และก็อย่างที่รู้อยู่แล้วว่าทำไมกล้าพูดคำนี้ เหตุผลนั้นก็คือว่ายังไงยังไงก็พรรคร่วมเนี่ยที่เราอาจจะเห็นนู่นนี่ที่อย่างที่คุณเกริ่นนำมาก็ตาม ยังไงก็ไปทางอื่นไม่ได้ ยังไงก็ต้องอยู่กับเพื่อไทย และเพื่อไทยก็จะต้องเป็นรัฐบาลจนจบหรือจนยุบสภา
ถ้าคนศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองสักนิดหน่อยครับเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่สมัยเป็นพรรคไทยรักไทยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร พรรคไทยรักไทยอยู่ถึง ครบรอบอายุ ของการเป็นรัฐบาลแม้ว่าในช่วงที่สองจะอยู่ไม่ครบเพราะว่าถูกรัฐประหารก่อนผมมองว่า พรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นสมัยเป็นไทยรักไทยไม่ว่าจะเป็นสมัยพลังประชาชน หรือว่ามาถึงสมัยพรรคเพื่อไทยในสมัยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่เคยยุบสภากลางเทอม อยู่จนกระทั่งว่าไปไม่รอดหรือว่าถูกยึดอำนาจไปเองครับไม่มีการยุบสภาใน ช่วงระหว่างที่เป็นรัฐบาลดังนั้นด้วยตรรกะด้วยความคิดนี้ผมจึงเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยในสมัยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารนี้ไม่ยุบสภาแน่นอนครับ แล้วยิ่งตอนนี้มีผู้ที่เชี่ยวชาญกรรมทางการเมืองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรมาอยู่ใกล้ๆเหมือนกับว่ามากุมบังเหียนอะไรหลายๆอย่างตรงนี้ผมก็มองว่าไม่ยุบสภาแน่นอนครับ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ผมมองว่าพรรคเพื่อไทยไม่ยุบสภารัฐบาลไม่ล่มแล้วจะอยู่จนครบเทอมแม้ว่าจะมีปัญหา ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกันก็ตามแล้วแม้ว่าจะมีบางพรรคลาออกไปก็ตามเสียงรัฐบาลก็ยังเกินกึ่งหนึ่ง การอภิปรายงบประมาณประจำปีก็ยังต้องผ่านหรือว่าจะผ่านไปได้ฉลุยอย่างแน่นอนอย่างที่สววันชัยพูดไว้นั่นแหละครับ
และให้เรื่องคว่ำงบประมาณก็เป็นไปไม่ได้อยู่
ไม่มีทาง
แล้วผมถึงบอกเคยพูดหลายครั้ง แม้แต่พรรคภูมิใจไทยอยากจะแข็งข้อออกไปเจ็ดสิบเขาก็ยังอยู่ได้ มันยังเกินไปอยู่ตั้งสามเสียงถ้าดึงพรรคพลังประชารัฐเข้ามามันก็เกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงยังไงวันนี้จะคว่ำ อ่าอะไรพรบงบประมาณ
พรบงบ
งบประมาณก็ผ่าน นะฮะมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย
สมมุติว่าจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยเขาก็เข็นให้ผ่านได้อยู่ดี
ผ่านได้อยู่ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยมาถึงชั้นสวสวบอกไม่รับไม่ผ่าน
สสก็ตีกลับมา
สสก็ยืนยันก็จบ
ดังนั้นการที่ฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลออกมาตีโพยตีพายหรือว่าดราม่าเปิดประเด็นว่ารัฐบาลจะไปไม่รอดพรรคร่วมรัฐบาลจะแตกกันนายกรัฐมนตรีจะยุบสภาผมมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องขำๆครับ แต่จะพูดไปจะแสดงความคิดเห็นไปอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลแต่ผมมองว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลไม่ยุบสภา เพราะว่ารัฐบาลก็ต้องการที่จะสร้างผลงานแน่นอนครับผลที่ผมบอกว่าไม่ยุบสภาก็เพราะว่าตามประวัติศาสตร์ตาม การเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าบริหารงานของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนหรือว่าพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนี้ ประวัติศาสตร์หรือว่าจารีตประเพณีของพรรคนี้ไม่เคยยุบสภาครับอยู่จนจบเทอมแน่นอนแล้วการที่จะเชื่อว่าจะมีรัฐประหารผมก็มองว่าไม่มีแน่นอนครับรัฐบาลจะอยู่ ตลอดเทอมและก็จะอยู่มาถึงสมัยที่สองด้วยครับอันนี้เป็นความคิดเห็นฝากไว้ ท่านใดที่เห็นแย้งจากผมตรงนี้หรือว่าเห็นต่างจากตรงนี้ก็เสนอความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันมาในเชิงสร้างสรรค์ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ